สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ สิบหมื่นโค้ชนายไม่ใช่นู่นสิบหมื่นโค้ชนายอยู่นู่น อ่ะเดี๋ยวจะมาดูการซ้อมของโค้ชนายหน่อยไฟท์ที่สองใน RWS Rajadamnern World Series ศุกร์ที่ ยี่สิบหก ไฟท์แรกนี่โหดมากโอ้โหปั๊บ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 สับศอกนะยกเดียวสี่นับเดี๋ยวไปดูวันนี้การซ้อมเป็นไงชกวันศุกร์นี้แล้วไปดูกัน มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าบุกมาเมกเน็ตครับบุกออฟฟิศอีกแล้วครับสวัสดีโค้ชนาย
สวัสดีครับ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 
ด้านหลังเป็นเวทีว่างเปล่าเพราะว่าเป็นประจำโค้ชนายซ้อมคนเดียว
ใช่ซ้อมคนเดียวใช่ครับ
เปิดตัวไฟแรกใน RWS ต้องบอกว่าสร้างความฮือฮา
ครับผม
น็อกยกแรกสี่นับ
ครับ
ยกเดียวแล้วก็กระโดดขึ้นไปจ่าฝูงในรุ่นเลย
ใช่ครับ
ยี่สิบหก สิงหาคมนี้จะเจอกับโลโบเป็นไงบ้างครับ
ก็ร่างกายตอนนี้ก็ซ้อมมาเรื่อยๆใช่
โอ้แต่ว่าโหร่างกายดีมากอะ
ก็ก็ดีช่วงนี้ก็ซ้อมซ้อมเยอะช่วงซ้อมซ้อมเยอะเหมือนกันใช่ครับ
โฟกัสไปที่แชมป์เลยไหมตอนนี้
ก็มีความหวังมีความหวังเหมือนกันแต่ก็อยากโฟกัสไฟต์ต่อไฟต์ดีกว่าใช่อยาก
อืม
คืออยากให้มันมันไฟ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 ไปดีกว่าใช่
คิดว่าเราจะเอาชนะโลโบได้ไหม
ก็ในใจก็คิดว่าเอาชนะได้แต่ก็จะไม่ประมาทคู่ต่อสู้เพราะเขาเก่งเหมือนกันใช่ครับ
จะเอาชนะแบบไหนครับโลโบเขาแข็งแกร่งเขามีอาวุธที่ครบเครื่องอยู่แล้วด้วย
ถ้าใจจริงอะมันก็อยากชนะน็อกกันแหละแต่ไม่รู้มันจะน็อกได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
และจังหวะบวกมันๆเหมือนไฟแรกนี่จะมีไหมอ่ะ
มันต้องมีต้องมีต้องมีใช่เพราะว่าถ้าเกิดมวยสามยกถ้าเกิด เราไปเอาอย่างดูได้หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาถ้าเกิดเราไปยืนแลกแข้งหรือยืนแลกหมัดจริงก็สู้ต่างชาติไม่ได้เพราะต่างชาติเร็วใช่ครับออกอาวุธเร็วมากกว่าเราเยอะครับ
อืมอืม เขาเร็ว อืม อันนี้คือนี่คือสาเหตุที่ทำให้โค้ชนายต้องบวกต้องแลกเลยใช่ไหม
ใช่ครับต้องบวกต้องแลกเพราะว่าอาวุธเราอาจจะมีความคมหรือมีความ มีความเข้าเป้ามากกว่าเขา
อืมอืมอืมถามก่อนว่าตอนนี้มีหกแต้มแล้วชนะครั้งเดียวเลย
ใช่ครับ ครับ
ยกแรกได้คะแนนพิเศษมีหกแต้มนำโด่งแบบนี้มั่นใจไหมว่าตัวเองจะเข้ารอบ
ครับ ต้องดูไฟนี้ต้องดูไฟนี้ใช่
อ๋อรอไฟที่สองก่อนใช่ไหม
แต่แต่จะไม่ต่อยออมจะบวกเหมือนกันหมดเลยใช่มีโอกาสก็จะบวก
ไม่ประคองแล้วใช่ไหม
ไม่ประคองไม่ประคองใช่ครับ
เอาแล้วถ้าเกิดพลาดท่า
ก็ สนุกแฟนคลับสนุกแค่นั้นพอใช่
อ๋อให้แฟนคลับสนุก
ใช่ใช่
เพราะอย่างน้อยอย่างยังไงก็แล้วแต่แฟนคลับเราก็รู้จักเราอยู่แล้วก็ support เราอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ใช่
โอ้ถือว่าเป็นนักมวยที่คิดดีนะ
ก็อยากให้มันสนุกออกไปให้เขาเห็น
ไม่ไม่สนใจตัวเองเลยนะ
ใช่
<laughs> สุดยอดมากเอาโค้ชนายฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่จะรอเชียร์นะครับวันศุกร์นี้
ก็ขอบคุณทุกคนมากที่คอยติดตามผมนะแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับอีกแปดนักชกด้วยก็จะทำให้เต็มที่ครับทำให้สนุกทำให้มันให้กับทุกคนรอเชียร์เลยครับโอเคครับ
ครับผมวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ครับโค้ชนายเชื่อว่าสนุกแน่นอนครับรอติดตามได้เลยครับ
ขอบคุณครับ